เราเอาหนังวัวนะครับที่เผาถ่านและเผาไฟออกนะเอาขนออก เอาช้อนขูดให้เกลี้ยงนะครับผมนี่เช็ดน้ำไว้ก่อนคืนนึงนะครับ ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ระหว่างถ้าเกิดน้ำข้นเกินเราก็เติมน้ำใช่ไหมเติมน้ำเข้านิดนึงนะ
ใช่ไม่มันเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อแต่จะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับจะข้นๆนิดนึงนะ
ใช่ เห็นไหมนะ
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยค่ะ
เมนูนึงนะครับนี่คือเมนูอ่อมขี้เหล็กนี่คือหนังวัวใช่ไหมครับ หนังวัวแล้วเราเอาไปย่างครับย่างกับถ่านเลยนะ ทำไมเราต้องย่างอย่างนี้ครับ ไอ้ทำไมเราต้องย่างอย่างนี้เนี่ย ย่างมันสุกเหรอหรือว่าย่าง อ๋อย่างให้มันเรา
ผงนัวหนึ่งช้อนนะคะ
อันนี้คือหนังวัวครับซื้อมาเท่าไหร่ครับเมืองไทยขายเท่าไหร่
5 บาท
บ้านหนึ่ง15 บาท
ใช่
คือหนังวัวที่เราเผาเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เอามาแช่น้ำนะ แล้วเราก็ต้องมาขูดใช่ไหมครับ ขูดเอาเฉพาะเหลือแต่หนังนะเอาขนออกนะเราเอาหนังวัวนะครับที่เผาถ่านและเผาไฟออกนะเอาขนออก เอาช้อนขูดให้เกลี้ยงนะครับผมนี่ เช็ดน้ำไว้ก่อนคืนนึงนะครับ ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่
นะคะ น้ำยานาง
เอา
อันนี้คือข้าวเบือ
สิ่งที่เราเตรียมนะครับคือน้ำย่านางนะครับชุดแรกก่อนนะ
อันนี้ข้าวเบือ
อันนี้คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำนะครับที่ข้าวเบือใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยชะอมนะครับเราเด็ดเอาเฉพาะใบนะครับ
ชะอม ใช่ แล้วก็มีหนัง
อันนี้คือหนังวัว ที่เราต้มแล้วเราก็ขูดเอาขนออกฮะให้เกลี้ยงนะ
ใช่
แล้วก็ตามด้วย
มีปลาร้า
ปลาร้า
กะทิ
แล้วก็มีกะทินะครับใช้กะทิกล่องได้นะนี่
ใช่ แต่ถ้าเอากะทิสดอะมันจะอร่อยกว่าแต่เราไม่มีเราก็เลยเอากะทินี้
อ๋อเราใช้กะทิกล่องโอเค
ใช่อันนี้ปลาทูหอม
ใส่ปลาทูหอมด้วยนะครับผม
อ่าแล้วก็มีพวกนี้
แล้วก็มีเครื่องเคียงครับผม
เครื่องเคียงต่าง
ก็มี หัวหอมแดงครับพริกแดงนะครับแล้วก็กระชาย มีข่าด้วยใช่ไหมครับ ข่าตะไคร้ด้วยนะครับ แล้วก็มะเขือพวง แล้วก็มะเขือพวงนะครับผมนะนี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ แกงขี้เหล็กนะครับครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ทูหอมมันจะยาวๆใช่ไหมลักษณะตัวมันจะยาวไม่อ้วนนะ จะมีกลิ่นหอมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มาสับสับให้มันละเอียด
เอามาสับให้ละเอียดนะครับผม ครับนำปลาทูหอมมาสับให้ละเอียดเลยนะครับนี่ ปลาทูหอมครับเราไม่ต้องใช้หัวนะครับเราใช้แต่เนื้อนะสับจนละเอียดนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะ ปั้นกันเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะนี่ ขั้นตอนต่อไปเรามาชมกันต่อครับ ขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็เตรียมครับหอมแดง
ตะไคร้ อ่ะ
พริกแดงนะครับ เอามาทุบใช่ไหมหอมแดงนี่เราทุบนะ
ใช่ กระชาย
กระชาย
ข่า
ข่านะครับแล้วก็ตะไคร้เอาแล้วครับ
ตะไคร้ ผสมน้ำแล้วก็เอามาตำ
นี่ครับเราใบขี้เหล็กที่ต้มไป2น้ำนะแล้วก็เทน้ำออกใช่ไหมแล้วก็ต้มเปลี่ยนน้ำเป็นทั้งหมด2ครั้งนะ
ใช่
แล้วก็ใบมาตำนะครับผม ตำใบขี้เหล็กนะครับจนให้ละเอียดนะ แล้วเราก็จะมาทำการใส่รวมกับกะทินะครับ นี่กะทิเราใช้กะทิกล่องนะครับถ้าเป็นกะทิสดก็จะหอมนะครับพอดีกะทิสดเราหมดนะครับ เอาหนังวัวที่เรานะครับนี่ ขูดขนออกหมดแล้วนะ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับชิ้นประมาณนี้นะไซส์ประมาณขนาดนี้ แล้วเราก็มาดูครับ ขี้เหล็กที่เราตำนะจนละเอียดอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็
เอามา
ละลายกับน้ำกะทินะจ๊ะ
เอาละครับ ใส่กับน้ำกะทินะ เข้ากับน้ำกะทินะครับให้มันทั่วเลยนะครับ กดแรงๆนิดนึงนะครับนี่ให้น้ำกะทิเข้าไปใน ตรงที่เราตำไว้นะ ใส่กะทิโหกะทิกลิ่นหอมมากนะ
หอมไหม ต้องตีให้มันแตกด้วยนะเผื่อเวลาเราไปตั้งไฟเราจะทำไฟอ่อนๆให้มันบุดๆขึ้นมา ทำไฟแรงไม่ได้นะคะ ต้มพอสุกแล้วก็ปรุงเครื่อง อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนต่อไปอีกทีหนึ่ง
เอาข้าวนะครับที่เราแช่น้ำไว้ข้าวเหนียวนะแล้วก็มาตำ
แล้วก็มาละลาย
แล้วก็ใส่น้ำให้ละลายใช่ไหมครับตรงนี้ ไปนะครับเราเอาน้ำที่เรา
น้ำยะนาง
กะทิกันเอาน้ำย่านางนะ ใส่ลงไปครับคนกับที่เราใส่ใบขี้เหล็กกับกะทินะนี่ครับ เอาตั้งไฟอ่อนๆนะ แล้วก็คนให้มันทั่วกันนะ ใช้เวลากี่นาทีครับประมาณหรือว่าคนจนกว่า
จนสุกอ่ะ ไฟอ่อนๆคนจนสุกอ่ะ
คนไปเรื่อยจนสุกนะไม่งั้นมันจะไหม้หม้อใช่ไหมเขาต้องใช้ไฟอ่อนนะ
ใช่ ใช่ พอบ่
คนให้มันเข้าจนทั่วนะนี่
อันนี้เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ เราก็เทเลยเทลงไปเลยมีพริกมีตะไคร้มีหอมแดงทุบมีกระชาย
เทลงไปครับ
มีข่าแล้วก็พริก ลงเลยนะคะรวมกัน แล้วก็คน
คนกันนะครับคนให้มันทั่วเลยนะครับผมใช้ไฟอ่อนนะอย่าลืมนะต้องใช้ไฟอ่อนนะ
ใช่ ไฟอ่อนๆปลาทูหอมของเรานะคะเราใส่หมดเลย
ใช่ครับใส่หมดเลยนะอ้าว
อ่ะ ใส่หมดเลยนะ ปลาร้าซ้อนหนึ่งเอาน้ำมันใส่
เอาเฉพาะน้ำใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะใส่ไป
เราไม่ต้องเอาตัวนะเอาเฉพาะน้ำปลาร้าใส่นะนี่
อีกซ้อนหนึ่ง กะเอาเด้อเพราะว่า
กะเอานะครับผม หรือว่าเค็มไม่เค็มมากนะแล้วกะเอานะนี่2ช้อนนะ2ช้อนทัพพีนะ2ทัพพีเลยนะ
แต่น้ำมัน
คนเข้าให้มันทั่วกันนะครับผม
แล้วปลาทูหอมเราแตกด้วย
นะครับแล้วก็เอาปลาทูที่เราสับละเอียดเลยนะปลาทูหอมเนี่ย คนให้มันทั่วให้มันละเอียดนะให้มันทั่วหม้อเลยนะครับนี่ จะมีกลิ่นปลาร้านิดนึงนะนี่ แกงขี้เหล็กนะครับผม หนังวัวนะครับสูตรนี้ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ ความสำคัญนะครับของการทำแกง
ชะอม
ขี้เหล็กนะครับก็คือใส่ใบชะอมนะครับที่เราเด็ดนะครับ นี่ครับ
ไม่ต้องเปลือก
ระหว่างถ้าเกิดน้ำข้นเกินเราก็เติมน้ำใช่ไหมเติมน้ำเข้านิดนึงนะ
ใช่ไม่มันเบ็ดแบบนี้แหละ
อ๋อแต่จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวแม่จะทานให้ดูนะครับวิธีการทานนะครับของแม่มีแจ่ว
กะทิมาก
ปลาร้าด้วยนะครับนี่แต่นี่เราจะทานกับแกงขี้เหล็กให้ดูก่อนนะครับ ดูอันนี้จิ้มครับอันนี้เริ่มอร่อยแล้วกินหลายคำแล้วนี่ เอาโหเวลากินนะครับผมนี่ตักเป็นนี่ครับ นี่
อร่อยนะคะ
ทุกคนสงสัยว่าอันนี้เป็นตะไคร่นะคะ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ตะไคร่นะครับผม <laughs> เป็นขี้เหล็กนะครับผมอ่ะ
เป็นขี้เหล็กมาตำนะคะ
เวลากินนี่กินเป็นคำครับ
มีหนังด้วย
นี่ทุกคนดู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 
นี่
แม่ดูนี่
ละมุนมาก
แม่
ครับ รสชาติจะเป็นไงครับ
น่า
รสชาติเป็นไงบ้างแกงขี้เหล็ก
อร่อยมาก
มันจะหอมหอมหวานๆไหม
ถ้าไปลองไปชิมดู
มีกลิ่นอะไรบ้างครับ รสชาติเป็นไงครับ
อาเวน
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
รสชาติอะเผ็ดนิดๆแต่
ขมนิดๆอ๋อเหรอ
ไม่ขมเลย ไม่ขมเลย
อันนี้ไม่ขมนะโอเค
โอเคค่ะลูก ไม่ขมแล้วก็
แล้วก็อร่อย
ไม่กินกะทิ
ได้กลิ่นกะทิด้วย
ใช่
ครับผม
อร่อยนะทุกคน ทุกคนน้ำลายไหลเลยสิ นี่ดู
แก้กันเหรอ โอ้โห
นี่ครับผม กิน
น้องสุดยอด
เจนนี่ไม่ธรรมดานะครับผม
อร่อยนะทุกคนเห็นไหม ดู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 
ดูครับดู นี่ อ่ะกินเป็นคำเลยเหรอลูกอ๋อไม่ใช่ครับกินกับข้าวเหนียวนะครับปั้นเป็นก้อนนะครับ
นี่
นี่ครับเวลากินข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนๆทองคำอย่างนี้นะครับแล้วก็จิ้มนะ นี่ครับ
แม่ดูนี่
อ๋อ
อ่ะทานให้เพื่อนดูครับ แซ่บเลยใช่ป่ะลูก
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อยนะทุกคนใช้ได้
ครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับผมแกงขี้เหล็กนะครับสูตรหนังวัวนะครับผม
แกงขี้เหล็กนะคะเป็นเนี้ยฮะ
นี่ครับ
อีกครั้งนะ
ให้เพื่อนดูกันนะครับนี่รสจัดจ้านมากนะครับผมเด็กก็กินได้นะครับอลิกินได้นะครับผม
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย